สวัสดีค่ะ คุณครูจันทรัตน์จันทร์อินแก้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครู สอน ในหน่วยของต้นไม้ที่รักค่ะ ต้นไม้มีสามประเภทนะคะ ก็คือไม้ดอก ไม้ประดับ แล้วก็ไม้ผลนะคะ ทีนี้วันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบและหน้าที่ของส่วนประกอบของต้นไม้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็นำดอกบานไม่รู้โรยมาเป็นตัวอย่างในการสอนนะคะ ทีนี้ ต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้างไล่จากข้างล่างลงมาที่เรามองไม่เห็นอยู่ใต้ดินก็คือรากนะคะ รากเนี่ยมีหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุอาหารขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้นะคะต่อไปก็จะเป็นลำต้นค่ะลำต้นก็จะมีหน้าที่ในการพยุงต้นไม้ให้ ยืนตรงสง่านอยู่ได้นะคะต่อไปก็จะเป็น ใบค่ะนักเรียนเห็นใบไหมคะใบเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงให้ใบเนี่ยเขียวขจีต้นไม้ต้นไหนที่มีใบมากแล้วก็เขียวเขียวขจีมากๆเนี่ยก็จะทำให้ต้นไม้ต้นนั้นเจริญเติบโตได้รวดเร็วนะคะต่อไปก็จะเป็น ก้านค่ะก้านก็มีหน้าที่ในการ ช่วยในการ พยุง ก้านและก็ดอกใบไว้แล้วก็ดอกด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นดอกค่ะดอกมีหน้าที่ในการขยายพันธุ์นะคะสำหรับไม้ดอกเนี่ย จะขยายพันธุ์ด้วยด้วยดอกที่สุกแล้วแล้วเราก็เอาไปปลูกในในดินที่มันชุ่มฉ่ำน้ำก็จะเจริญขึ้นมาเป็นต้นกล้าต้นใหม่แล้วก็เป็นต้นต้น บานไม่รู้โรยต้นต่อต่อไปนะคะ สำหรับไม้ผลนะลูกไม้ไม้ผลเนี่ยมันก็จะมีส่วนประกอบก็คือผลของมันผลของมันเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการขยายพันธุ์เพราะอะไรใช่ไหมรู้ไหมคะเพราะว่าผลเนี่ยมีเมล็ดอยู่ข้างในเมล็ดของผลต่างผลในไม้ผลต่างๆเนี่ยก็จะขยายพันธุ์โดยเมล็ดเราเอาเมล็ดไปปลูกก็จะขึ้นเป็นต้นกล้าต้นใหม่เป็นต้นต่อไปของไม้ผลนั้นๆนะคะไม้ผลมีอะไรบ้างคะที่นักเรียนได้รับประทานก็คือ เงาะ ลำไยมังคุดทุเรียนนี่คือไม้ผลนะคะลูก ไม้ผลเนี่ยก็มีประโยชน์ในการให้เราเนี่ยได้รับประทานได้ อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ทีนี้ สำหรับไม้ประดับไม้ประดับเนี่ยก็จะมีส่วนมากเขาก็จะ โชว์กันที่ใบนะคะไม้ประดับเนี่ยบางทีก็จะไม่มีดอกไม้ประดับบางชนิดก็จะมีดอก อย่างบ้านครูนะคะก็จะปลูกไม้ประดับไว้เยอะแยะเลยก็เป็นพวกว่านต่างๆนะคะ ทีนี้ ต้นไม้นะคะมีประโยชน์กับ มนุษย์เรามากมายก็คือทำให้โลกใบนี้เป็นสีเขียวและโลกร้อนช้าลงบ้านใครนะคะสังเกตดูที่มีต้นไม้เยอะๆก็จะไม่ร้อนนะคะรู้สึกเย็นสบายมากๆบ้านครูเลยชอบปลูกต้นไม้ต้นไม้มีชีวิตอย่าคิดทำลายค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอของครูก็จบลงแค่นี้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ